หลังจากที่มีบันทึกข้อความจากนางจันเพ็ญอานามวัฒน์ผู้อำนวยการสำนักบริหารกลางกลุ่มงานบริหารงานบุคคลสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรทำหนังสือถึงเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรผู้อำนวยการสำนักต่างๆเนื่องจากคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีข้อสังเกตและข้อเสนอแนะให้สำนักงานปรับปรุงแก้ไขกรณีเจ้าหน้าที่รัฐสภาปฏิบัติตนไม่ให้เกียรติและเคารพต่อสสรวมทั้งการให้บริการของเจ้าหน้าที่รัฐสภาควรให้บริการอย่างเต็มใจและเต็มความสามารถทางสำนักงานจึงขอให้แจ้งข้าราชการในสังกัดปฏิบัติตนให้เหมาะสมคือการทำความเคารพสสเมื่อพบเห็นและให้บริการสสด้วยความเต็มใจและเต็มความสามารถ ทันทีที่หนังสือดังกล่าวถูกส่งต่อไปยังกลุ่มงานต่างๆทำให้ข้าราชการสภาผู้แทนราษฎรแสดงความไม่พอใจและวิพากษ์วิจารณ์คำสั่งนี้อย่างกว้างขวางและเท่ากับบังคับให้ข้าราชการสภาทุกคนต้องไหว้แสดงความเคารพต่อสสทุกครั้ง ซึ่งนายพิทูลพุ่มหิรัญเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้ออกมาชี้แจงว่าเป็นการเข้าใจคลาดเคลื่อนของผู้ปฏิบัติซึ่งเรื่องการไหว้และการให้บริการอย่างเต็มใจมีข้อกำหนดอยู่แล้วในวินัยข้าราชการและมาตรฐานคุณธรรมจริยธรรมของข้าราชการสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรแต่ก็ไม่จำเป็นต้องไหว้เพราะถือเป็นดุลยพินิจของแต่ละบุคคล
ซึ่งในประเด็นหนึ่งเนี่ยก็มีท่านกรรมาธิการเนี่ยท่านบอกว่า ตอนนี้ทำงานกับข้าราชการเนี่ยบางทีดูเหมือน ข้าราชการเนี่ยไม่ให้เกียรติสมาชิกเท่าที่ควรนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้ซักรายละเอียดเพราะว่าตอนนั้นเป็นช่วงเวลาของการชี้แจงงบประมาณ เมื่อ เมื่อได้ทราบข้อคิดเห็นหรือข้อ ที่คิดว่าควรต้องปรับปรุงมาเนี่ยในทางปกติของสำนักงานเนี่ยก็จะประมวลนะครับประมวลปัญหาที่ ที่ได้รับคำบ่นมาเนี่ย เพื่อส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับไปพิจารณาปรับปรุงแก้ไขนะครับ ในประเด็นเรื่องการไม่ให้เกียรติท่านสมาชิกเนี่ยจริงๆแล้วมัน กำหนดอยู่แล้วในเรื่องวินัยข้าราชการกับเรื่องมาตรฐานคุณธรรมจริยธรรมของข้าราชการสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะครับ นั้นแนวทางการแก้ไขก็คือ แจ้งย้ำเตือนให้แก่ข้าราชการลูกจ้างของสำนักงานได้ทราบถึงวินัยของข้าราชการที่มีอยู่แล้วในกฎกรที่สิบสี่ แล้วก็ระเบียบของคุณธรรมจริยธรรมที่สำนักงาน ซึ่งกำหนดโดยกรนะครับได้แจ้งเวียนให้ข้าราชการถือปฏิบัติโดยเคร่งครัดต่อไป หนังสือเวียนที่ออกไปเข้าใจว่าเป็นการประมวล คำร้องเรียนของท่านสมาชิกไว้เพื่อเข้ากรรมการและหาข้อยุติร่วมกันว่าแนวทางแก้ไขในประเด็นต่างๆนั้นจะรับการแก้ไขอย่างไรนะครับเพราะนั้นคงเป็นความคลาดเคลื่อนของข้อมูลที่ส่งว่าให้ต้องสวัสดีต้องยกมือไหว้คงคงไม่ใช่อย่างนั้น ครับเป็นความคลาดเคลื่อนของผู้ปฏิบัติครับเมื่อกี้ได้โทรคุยกันแล้ว บอกว่าจริงๆแล้ว กว่าจะได้ข้อสรุปเพื่อให้ข้าราชการทำอะไรเนี่ยคงต้องคุยกันทั้งสำนักงานระหว่างระดับผู้บริหารนะครับแล้วก็หาข้อยุติร่วมกันก่อนจึงจะออกเป็นคำสั่งที่แจ้งเวียนไป
อย่างไรก็ตามนายพิทูลได้ย้ำเตือนให้ข้าราชการสภาปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมคุณธรรมข้าราชการสภาและระเบียบวินัยข้าราชการโดยการเคารพและให้เกียรติทั้งสสประชาชนที่มาติดต่อราชการ